สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมหรือลัคนากุมสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนตุลาคม 2565 ค่ะก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะถือว่าเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ค่ะขอบพระคุณอีกครั้งค่ะค่ะเราก็มาเริ่มต้นการ ดูเรื่องของดวงดาวที่จะมีการโยกย้ายส่งผล ต่อชีวิตความเป็นอยู่ของชาว ราศีกุมแบบไหนนะคะ ดาวย้ายนะคะในเดือนตุลาคม วันที่ 3 ตุลาคมนะคะดาวย้ายคือดาวพระอังคารค่ะ พระอังคารจะย้ายมาที่ราศีมิถุนนะคะแล้วก็ดาวพระพุธ ย้ายจากราศีสิงห์ไปที่ราศีกันบ้านของพระพุธเองนะคะแล้วก็วันที่ 4วันถัดไปพระเกศก็ย้ายมาที่ธนูนะคะแล้วจะส่งผลยังไงนะคะกับ ชาวราศีกุมนะคะ ส่งผลนะคะเราก็มาดูเลยว่าส่งผล ก็คือพระอังคารนี้แหละค่ะเพราะอังคารเนี่ยตอนนี้ชาวราศีกุมตนุรักษ์ของท่านคือพระราหูใช่ไหมคะพระราหูอยู่เรือนพระอังคารแล้วพระอังคาร ย้ายจากภพพันธุมาที่บุตตะ พันธุบุตตะนะคะเพราะฉะนั้น ตัวท่านเองนะคะอาจจะมีเกณฑ์หนึ่งเรื่องแรกเลยนะคะย้ายงานค่ะบางท่านจะมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงานย้ายบ้านเกิดขึ้น นะคะในแง่ของ ความหมายคำว่าสหชะนะคะท่านอยู่เรือนสหชะแล้วสหชะมาอยู่บุตตะนะแล้วเจ้าเรือนบุตตะคือพระพุธ ก็อยู่เรือนมรณะเนี่ยมันสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่นอนและย้ายแล้วดีต่อตัวท่านไหมนะคะอย่างน้อยดาวที่กุมกันอยู่ก็ยังเป็นคู่ธาตุคู่สมพลคู่วิชาการ ในความหมายที่ดีและก็ดาว พระพุธก็ยังเป็นเกษตรในภพคำว่ามรณะมรณะคือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังส่งผลดีเล็งกับพฤหัสนะคะซึ่งเป็นดาวอยู่เรือนการเงินของท่านนะคะอาจจะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างเปลี่ยนงานย้ายงานหรือเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนความรับผิดชอบยังตอบโจทย์ในเรื่องของ สุภะคือดาวพระศุกร์เติบโตก้าวหน้าของท่านเล็งกับพฤหัสคู่ทรัพย์คู่โชค นะคะในภพ คำว่ากระดุมพระการเงินเพราะฉะนั้นส่งผลในเรื่องของการเงินรายได้ผลประโยชน์ของชาวราศีกุมก็ยังดีอยู่นะคะหรือแม้กระทั่งคำว่าปัตตนิดาวพระอาทิตย์มาอยู่มรณะ ก็อาจจะแปลว่าคู่รักคนรักของท่านกับท่านอาจจะช่วงนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีแบบ ไม่ได้แปลว่าเลิกหรอกอาจารย์มองเพราะยังเป็นคู่ดาวที่สวยอยู่แค่อาจจะห่างๆกัน อาจจะหนึ่งเขาไปทำงานทางไกลหรือท่านไปทำงานทางไกลที่จะต้องพลัดพรากจากกันแต่ก็ยังมีการคอนแทคติดต่อการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักก็จะเป็นในแง่นี้นะคะแล้วก็พระเกศเนี่ยอยู่ภพ ลาภะนะคะอยู่ภพลาภะโยกถึง ตำแหน่งลัคนาของท่านก็ยังส่งผลในเรื่องของโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ต่างๆยังช่วยเหลือแล้วก็พฤหัส ก็เป็นดาวเจ้าเรือนของภพลาภะกดุมภะเงินทอง ลาภก้อนใหญ่ ก็ยังสามารถ ไปถึงชาว ราศีกุมอยู่นั่นเองนะคะในวันที่18ค่ะพระอาทิตย์ดาวอาทิตย์นะคะมรณะ เข้าเรือนสุภะโทษทีค่ะ จากมรณะนะคะ เมื่อกี้อยู่มรณะนะคะเข้าเรือนสุภะแต่พระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปัตตานีคู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วน การเซ็นสัญญาการได้รับผลประโยชน์แปลได้หลายเรื่องนะคะคำว่าปัตตานีไม่ได้แปลว่าความรักอย่างเดียวนะคะถ้าแปลคนรักสุภะแปลว่าท่านมีเกณฑ์ ได้ติดต่อกันคนรักอยู่ทางไกลเดินทางมาหาท่านก็ได้ นะคะหรือแม้กระทั่งเดินทางไปหาเขาก็ได้หรือใครโสดก็มีเกณฑ์ติดต่อกับคนทางไกลเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าปัตตนิสุภะคนนี้จะเป็นคนที่มีความรู้มีการศึกษานะคะหน้าตาดีนะคะ มีชื่อเสียงในความหมายของดาวอาทิตย์ต่อให้เขาจะได้ตำแหน่งนิดแต่เขาอยู่เรือนของตุลเป็นเรือนมิตรภาพเป็นคู่สมพลต่อกัน ย่อมยังให้ความหมายเด่นกับดาวพระอาทิตย์ได้ไม่ถึงขั้นอ่อนแออ่อนด้อยตามความหมายคำว่านิด พระศุกร์ก็เป็นนิดแต่ได้พระพุธช่วยเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่บ้านของพระพุธนะคะโอเคในวันที่21พระศุกร์จะย้ายเข้าบ้านตัวเองไปเจอพระอาทิตย์ในคู่สมพลก็ยิ่งโดดเด่นขึ้นมากขึ้นในแง่ของ การช่วยเหลือเกื้อกูลของคนรักหรือของคู่ค้าคู่สัญญาของลูกค้าการคอนแทคงานสื่อสาร การเซ็นสัญญาการค้าขายนะคะ คำว่าปัตตนิ การได้รับความร่วมมือการได้รับการสนับสนุนนะคะเล็งกับดาวตนุหลักของท่านอยู่ ย่อมตอบโจทย์ในเรื่องของความสำเร็จกับ ชาวราศีกุมอยู่นั่นเองนะคะแล้ววันที่23นะพระพุธก็จะย้ายมาที่ ราศี ตุลแล้วก็เล็งกับตนุหลักของท่าน ยิ่ง จะเกิดในเรื่องของการเดินเรื่องเอกสารมากในช่วงนี้ท่านอาจจะไปเดินเรื่องเอกสารกับ หน่วยงานแบงก์หน่วยงานราชการ นะคะ อะไรต่างๆเนี่ยจะมีเกณฑ์ทำเพื่อเรื่องของ รายได้และผลประโยชน์ก็ได้นะคะพระศุกร์แปลว่ารายได้ได้ด้วยนะคะแปลการสำเร็จพบคำว่าสุภะซึ่งชาวราศีกุมนะท่านก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของ บุตรดาวพระพุธในการลงทุนการเริ่มต้นหรือการทำอะไรในช่วงนี้ นะคะท่านก็ยังทำได้และทำได้ดีด้วยเพราะเล็งกับดาวตนุรักษ์ของท่านนะคะและก็อยู่บ้านของดาวตนุรักษ์อยู่บ้านของพระอังคารยังโยกกันอยู่ใน ภพคำว่าบุตตะนะฮะสหชะบุตตะย่อมมีการคอนแทคการสื่อสารอะไรที่ราบรื่นนะได้รับความสำเร็จในเรื่องของงานพระอังคารเป็นเจ้าเรือนการงานด้วยกัมมะนั่นเองนะคะ เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวชีวิตของท่านในเดือนตุลาคมที่จะออกใน แนวเป็นไกด์ไลน์แบบนี้นะคะอาจารย์หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีกุมไม่มากก็น้อยนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ